สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ พาวดี้โฮม ครับ สวัสดีครับวันนี้ปอนพาเพื่อนๆมาอยู่ ที่ CJ นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาช้อปปิ้งครับนะขออนุญาตพาเพื่อนๆมา ซื้อน้ำให้คนงานนะครับผม เอาไปฝากคนงานนะครับผมแล้วก็ขออนุญาตมาสั่งกาแฟ นี่ ร้านนี้เป็นร้าน CJ นะครับอยู่ไม่ไกลจากโครงการของเราครับเพื่อนๆนะ สวัสดีครับขออนุญาตมาทักทายยามสายๆนะครับต้องขออภัยที่ปอนไม่ได้เอาไมโครโฟนมานะครับผมเสียงอาจจะเบาไปนิดนึงแต่ว่า พอดีว่าวันนี้ มีโอกาสได้มาซื้อน้ำนะครับมาให้คนงาน เราซื้อขนมนิดหน่อย นี่ ตอนนี้อยู่ระหว่างรอนะครับน้องก็ทำกาแฟให้ทานอยู่ นะครับเป็นกาแฟขาประจำนะครับลาเต้คาราเมล นะนี่ ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว มีน้ำบิ๊ก ทีเดียวจบเลยนะครับเพื่อนๆนะคนงานหลายคนนะอากาศร้อนๆแบบนี้แล้วก็ขนมนิดหน่อย นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับปอนพาเพื่อนๆมาอยู่ร้าน CJ นะครับเป็นร้านสะดวกซื้อที่อยู่ ใกล้ๆกันกับโครงการ ต้องขออภัยนะครับเสียงอาจจะไม่ดังนะครับเพราะว่าลืมไม่ได้ถือไมค์มาเนาะวันนี้ก็มาไลฟ์สดแบบสดๆเลย ตอนนี้อยู่ระหว่างสั่งกาแฟ ตอนมีกาแฟด้วยแล้วก็มีน้ำ นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาซื้อน้ำนะครับให้คนงานนิดนึง บริเวณนี้นะครับอยู่ ประมาณสัก200 เมตรนะครับไปถึงโครงการเรานะพอดีมีทางบ้านนะครับ challenge มาว่า ระยะทางนะครับจากโครงการมาร้านสะดวกซื้อเนี่ยถ้าเดินจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวรอน้องเขาชงกาแฟให้ทานแป๊บหนึ่ง ใกล้เสร็จแล้วแหละเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวปอนจะจับเวลาการเดินนะครับพาเพื่อนๆเลยมีทางบ้าน challenge มาว่าเราเดินจากร้านสะดวกซื้อหรือโครงการมาสะดวกซื้อเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอ หยิบหลอดกาแฟก่อนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับครับนะเรามา challenge กันว่าถ้าปอนเดินจาก ร้าน CJ นะครับจะไปถึงโครงการเนี่ยใช้เวลา เท่าไหร่นะก็เดินมาแบบแต่วันนี้อากาศเย็นมากแอร์เย็นสบายนะครับแล้วก็มาซื้อน้ำ นี่ มาซื้อน้ำไปให้คนงานนะครับผม เดี๋ยวหยิบกาแฟแป๊บหนึ่ง แฟเบา พอจะเริ่มจับเวลาแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะครับ เราจะเดินจาก CJ กับโครงการนะครับ นะพร้อมยังเพื่อนๆพร้อมแล้ว challenge กัน ไปแล้ว พร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเดินออกจากร้านแล้วนะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เสียงอาจจะเบาไปนิดนะครับผม นี่บริเวณนี้เป็นร้าน CJ นะครับเป็น อยู่บริเวณกลางตลาดโคกกรวดพอดีเพื่อนๆครับ นะ วันนี้เดินมานี่ทุ่มเทเปล่า ทำเพื่อคุณลูกบ้านโดยเฉพาะเลยนะครับคุณลูกบ้านจะได้แบบ นะว่าเผื่อวันไหน รถเสียนะครับใช้วิธีเดินเอา ชิลมากที่นี่ นี่ครับ ในตรงนี้เป็นซุ้มประตูนะครับซุ้มเก่าแก่ของวัดหนองว่าเรา นะ ปอนถนัดร้าน CJ มากกว่าเพื่อนๆครับเพราะว่า ของหลากหลายแล้วก็มีกาแฟนะครับที่สำคัญเนาะ แต่จริงๆถ้าท่านใดเป็นสมาชิกบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีนะมินิบิ๊กซีก็มีนี่ใกล้ๆกันเลยนะครับ อยู่บริเวณ ของช่วงใกล้ๆกับไฟแดงแยกไฟแดงพอดีนะครับ ตรงนี้เป็นตลาดเก่าแก่เลยนะครับผมของ ตำบลโคกกรวด นี่ก่อนหน้านี้นะครับยังไม่มีไฟแดงนะครับเมื่อสักปีที่แล้ว โอ้โหลูกเกรงใจกันแบบ นะฮะ <laughs> ซ้ายก็จะไปขวาก็จะมานะครับแต่พอมีไฟแดงแล้วทุกอย่าง safe ขึ้นนะครับดีขึ้นมากเลย นะ นี่เราเดินกลับโครงการแบบแป๊บเดียวมาถึงแยกแล้ว นะซึ่งของซื้อของขายของกินนะครับนี่ของโบราณโบราณ อันนี้ร้านนี้เขาจะขาย กล้วยทอดแล้วก็ปอเปี๊ยะนะครับผม ข้ามแยกข้ามแยกไฟแดงอยู่ข้ามได้เลย ไปแล้ว ไฟแดงแล้ว เอาตรงเลยดีกว่าจริงๆเมื่อกี้เลี้ยวขวาก็ได้นะครับอย่างที่ปอนพาเพื่อนๆดูจะมี ในส่วนของร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็ ร้านซักรีดแต่ตอนนี้ วันนี้ปอนพาเพื่อนๆตรงไปเลยดีกว่า แดดวันนี้ก็โอเคเลยเพื่อนๆนะ นี่ก็เห็นใจคนงานครับปอนจะมาซื้อน้ำที่เป็นระยะระยะ นะครับก็ให้เพื่อนๆให้คนงานเขาได้กินน้ำกันนะครับผมอากาศร้อนอย่างนี้ มาซื้ออยู่เรื่อยๆบางทีก็เอารถยนต์มานะครับจะซื้อได้เยอะหน่อยแต่วันนี้หิ้วเอาเพราะใช้วิธีเดินเนาะ นี่ก็ตรงนี้จะเป็นที่ผ่านมาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับร้านนี้แล้วก็คนกำลังจะเที่ยงแล้วเดี๋ยวคนจะมากินเยอะเลย นะครับ นี่ตอนนี้เขากำลังเริ่มปรับปรุงนะครับทางเทศบาลส่งคนงานมาเพราะว่าเดี๋ยวจะมีงานถนนคนเดินนะครับแถวนี้จะต้องสวยกิ๊กเลยนะครับช่วงปลายเดือนนี้แหละ แล้วตรงนี้เป็นร้านอาหารนะครับนี่อันนี้ ร้านกาแฟอร่อยครับร้านนี้แล้วก็ อาหารตามสั่งร้านนี้เขาจะมีในส่วนของ เขาเรียก ไข่มดแดงนะครับอยู่ในเมนูออกข่าวด้วยนะร้านเนี้ยเพื่อนๆถ้ามาก็ แวะเวียนได้นะครับมีไข่มดแดงผสมกับกะเพราด้วย นี่เขาออกได้ทุกซอยครับนะ แต่พอเพื่อนๆเดินมา ระยะหนึ่งนะครับ ท้ายของตลาดโคกกรวดก็จะเป็น ข้างหน้าที่ปอนพาเพื่อนๆไปชมเมื่อวานนะครับก็จะเป็นสถานีรถไฟโคกกรวดแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง การก่อสร้างนะครับทางรถไฟ ความเร็วสูงนะครับผมแล้วก็มี แคมป์คนงานมีแผ่นปูนนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะฮะจะมีซอยอยู่หลังสถานี จำได้ไหมครับเพื่อนๆตรงนี้เป็น ทางเข้าของโครงการเรา แต่พอดีเดี๋ยวปอน ได้ยินเสียงเหมือนรถใหญ่กำลังทำงานปอนพาเพื่อนๆเดินไปดูดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันเนาะ ไหนๆก็อัปเดตกันแล้ว นะครับ เพราะว่าทางเทศบาลตอนนี้กำลังเร่งปรับปรุงนะครับภูมิทัศน์กันใหญ่เลย นะเพราะว่าจะมีงานถนนคนเดินนะครับมีท่านผู้ว่ามาเปิดงานนั่งรถไฟมาจาก ชุมชนเก่าแก่ของทางรถไฟคลังกุจิกนะครับผม นี่ตอนนี้ปรับปรุงภูมิทัศน์กันใหญ่เลยบริเวณนี้เขาจะมีการจัดงานแล้วก็มีที่จอดรถแล้วก็จะมีหนังกลางแปลงนะครับเพื่อนๆช่วยกันเพื่อความสะอาดนะครับ เท่าไหร่แล้วครับเพื่อนๆเวลาตอนนี้เท่าไหร่นะ4 นาทีใช่ไหม แป๊บเดียว <laughs> เดินไปเดินมา 4-5 นาทีก็ถึงครับเพื่อนๆนะ ก็พาเพื่อนๆ challenge กัน นะครับอยู่ใกล้ๆกันนี่เองนี่ขนาดเดิน นะครับนี่ขนาดเดิน ถึงแล้วแหละ เราก็ หาจังหวะครับนะมีเว้นช่วงบ้างมีซื้อน้ำมาให้คนงานบ้างนะครับเป็นกำลังใจให้เขานะครับผม เราก็เป็นกำลังใจให้เขาก็เต็มใจนะครับที่จะ ทำงานให้เราอย่างละเอียดนะครับผมแล้วก็พิถีพิถันในเนื้องานนะครับแล้วก็ ปอนมองว่ามันเป็นเรื่องของ ความรู้สึกนะครับพอมีความรู้สึกดีๆให้ซึ่งกันและกันเขาก็จะทุ่มเทงานให้เรานั่นเองนะครับ นี่นะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งมาติดตามนะครับแล้วก็เพิ่งชมวิดีโอของปอนนะ เพิ่งชม ปอนก็จะพยายามมาไลฟ์สดเป็นระยะระยะแล้วก็มาอัปเดตหน้างานนะครับ โครงการของเราก็เป็นบ้านแฝดสไตล์นอร์ดิก นะครับประกอบขึ้นมา4หลัง นะบนพื้นที่ เริ่มต้นที่ 36.5 ตารางวานะครับบางหลังก็อยู่ที่ 37 นะครับผม ก็ตอนนี้ก็ก่อสร้างไปได้สักครึ่งทางแล้วนะครับในส่วนของโครงสร้างรอหลังคา SCG อยู่ นะ รูปบ้านก็จะเป็นตามนี้ครับนะตามป้ายนี้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเดินทางมา ก็เรียนเชิญนะครับมาชมสถานที่ นะครับกันได้เลยนะ นี่แล้วบริเวณนี้ก็เข้าได้อีกทางหนึ่งนะครับบริเวณร้านก๋วยเตี๋ยวที่ว่านะ มันจะเป็นบล็อกนะครับเป็นบล็อกนะ เท่าไหร่นะเมื่อกี้นะครับ 4-5 นาทีนะครับเราเดินมาเนาะ <laughs> ก็ เดี๋ยวปล่อยเวลาเขารันไปเลย เดี๋ยวเอาน้ำไปให้คนงานก่อน จะเที่ยงแล้วก็จะได้มีน้ำอัดลมกินนะครับวันนี้เปลี่ยนรสชาติเป็นน้ำเขียวปกติผมจะซื้อน้ำ โค้กโคลาสีดำๆมา วันนี้คนงานก็ขยับมาในส่วนของการก่อกำแพงนะครับบางส่วนกำแพงห้องน้ำ นี่ถ้าเป็นตรงนี้หลัง C นะครับคือหลังที่3นี่ ก่อชิดละนะครับผมก่อชิดชนฝาด้านนี้แล้วนะครับเหลือเก็บงานนิดหน่อย นะ วงกบใส่แล้ว อ่ะกำลัง ดูแลเด็กๆพอดีเอาหยิบให้ผมหน่อยจ้ะเอาน้ำมาฝากด้วยไลฟ์สดไปด้วย หยิบข้างใน ถูกขาวได้แล้วครับหยิบไปเลยน้ำกับขนม โอเคเรียบร้อยภารกิจ นะเดี๋ยวอ้อมไปดูด้านนี้หลัง B กับหลัง A นะครับคนงานกำลัง ส่วนหนึ่งนะครับช่างโครงเหล็กของหลังคากำลังเก็บเหล็กแล้วนะครับเท่าที่เห็นก็คือตรงนั้น กำลังเก็บสีนะครับใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบแล้ว แล้วก็อีกคนหนึ่งก็กำลัง ก่อชนพอดีเพื่อนๆครับอันนั้นเป็นส่วนของกำแพงด้านหน้า เห็นไหมครับก่อชนแล้วนะช่องแสงสวยไหมสวยไหม นะ เอายิ้มหน่อยไลฟ์สดแล้วนะ เอาน้ำมาฝากนะวันนี้ นี่ครับนี่อารมณ์ดีกันนะครับอันนี้ก่อกำแพงห้องน้ำตรงกลางของ หลังบีนะครับผมคืบหน้าแล้ว นะส่วนห้องน้ำด้านหลังตรงนี้เสร็จแล้วก่อทิ้งไว้หลายวันละนะครับ เอาละครับเป็นไงเพื่อนๆครับระยะทางเนาะปอน challenge พาเพื่อนๆมาชมแล้วนะวันนี้นะ ก็สะดวกสบายครับร้านสะดวกซื้อมีอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซเว่นมินิบิ๊กซี CJ ถ้าเป็นที่ถนนมิตรภาพก็ปั๊มปตทนี่อาหารการกินเยอะแยะไปหมดเลยพิซซ่าฮัท KFC ครบหมดแล้วครับที่นี่นะโคกรวดสะดวกสบายมากๆนะครับผมเริ่มเป็นตำบลที่มีความคึกคักแล้วนะถ้าท่านใดมองหาบ้านนะสักหลังหนึ่งนะครับ ในพิกัดที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ใกล้ที่ทำงานใกล้จังหวัดนครราชสีมานะครับก็เรียนเชิญนะครับเพื่อนๆเนาะฝากพิจารณาด้วยนะครับแล้วก็แวะเวียนมาคุยกันนะ เอาละครับสำหรับวันนี้ปอนไปแล้วนะ มาทักทายเพื่อนๆยามสายๆครับพาไปเดินเล่นมาเนาะ แล้วเดี๋ยวมีอะไรปอนจะมาอัปเดตให้ชมอีกทีนะครับเพื่อนๆครับ นะนี่ ทุกอย่างก็ขับเคลื่อนไปได้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับนะ ก็ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจนะครับแล้วขอบคุณที่มาติดตามกันนะครับแล้วพบกันใหม่ครับเพื่อนๆครับ ปอนไปแล้วนะสวัสดีครับ